สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะน้ำผึ้งและรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อเราเดินทางมาที่หมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีบ้านสระยายชีค่ะอยู่ที่ตำบลเนินปออำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรและที่น้ำผึ้งไปสักการะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือศาลแม่ชีค่ะซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในหมู่บ้านนี้รวมทั้งน้ำผึ้งด้วยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้เรื่องราวของเราจะเป็นอย่างไรตามน้ำผึ้งไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณพึ่ง
ค่ะ ผู้ใหญ่นะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะนี่ก็คือผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่ชนะพลศรีเดชค่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ตำบลเนินปอจังหวัดพิจิตรค่ะ น้ำผึ้งทราบมาว่าที่ชุมชนที่ทางผู้ใหญ่ดูแลอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ ประมาณเกือบ 100% ที่เป็นชาวลาวครั่ง
เหล่าข้างครับ
ค่ะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
ครับ ครับไอชุมชนแห่งนี้ก็เป็นลาวข้างเกือบจะ100%นะครับบางคนเขาก็เรียกตัวพวกผมเองเนี่ยไทยข้าง
ไทยข้าง
นะครับอันนี้เป็นภาษาราชการ นะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยเรียกตัวเองว่าลาวคลั่งจากที่ทางผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังนะครับว่า พวกเราเองเนี่ย เดินทางมาจากอุทัยธานี
ค่ะ
นะครับมาโดยเกวียน ใช้เกวียนเป็นพาหนะเดินมาครับก็มาครั้งแรกก็มาพักอยู่ที่อำเภอโพธิ์ประทับช้าง
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
อำเภอโพธิ์ทับช้างก็อยู่จากนี้ก็ประมาณทัก10 หรือ 20 กว่าโล
ค่ะ
นะครับก็มาพักแรมอยู่ที่เนี่ยแล้วก็ ประมาณเดือนหนึ่ง ก็จะมีคนออกมาดูพื้นที่เพื่อทำมาหากิน ก็มาเจอที่ชุมชนของเราเนี่ยครับก็จะมีสระอยู่2ลูก
อืม ค่ะ อืม
นะครับลูกหนึ่งก็จะอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน อีกลูกหนึ่งก็อยู่ทางทิศตะวันตกซึ่งเรายืนอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
อันเนี้ยตรงนี้เรียกว่าสระยายชีนะครับอีกสระหนึ่งก็คืออยู่ที่ทางทิศตะวันออก
ค่ะ
อันนั้นเรียกว่าสระตะเถนนะครับ
ก็เป็นตากับยายเลย
ใช่ครับ
<laughs> ตรงนี้เนี่ยนะคะชื่อสระยายชีดูไปดูมาเหมือนชื่อหมู่บ้านเลยทำไมถึงได้ใช้ชื่อหมู่บ้านเป็นชื่อนี้คะ
ครับที่ใช้ชื่อหมู่บ้านว่าสระยายชีนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่เล่าเป็นตำนานว่าเมื่อก่อนหมู่บ้านเราเนี่ยไม่มีชื่อ
ค่ะ
ต่อมาก็มีตาเถนกับยายชีนะเข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน
ค่ะ
นะครับต่างคนก็อยากจะตั้งชื่อหมู่บ้านเนี่ยเป็นชื่อตัวเองนะครับก็เลยมีการแข่งขันกันว่าจะ ขุดสระน้ำแข่งกันนะครับถ้าสระของใครเนี่ยเก็บน้ำได้มากกว่าก็จะให้นามนั้นนะชื่อว่าเป็นชื่อหมู่บ้าน
ค่ะ
นะครับต่อมาก็ลงมือขุดสระแข่งกัน ตาเถนเนี่ยซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยแข็งแรงกว่าก็ไปเลือกเอาที่โนนกว่า ส่วนยายชีเนี่ยเป็นผู้หญิงก็เลือกเอาที่เป็นร่องน้ำเดินอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
นะครับเป็นร่องน้ำเดิมนะครับ พอได้ฤดูฝนฝนตกลงมาเนี่ยที่สระยายชีเนี่ยเก็บน้ำได้เยอะกว่า
อืมค่ะ
นะครับสระยายชีแม่ชีก็เลยเป็นฝ่ายชนะนะครับก็เลยต้องใช้นามนั้นว่าบ้านสระยายชีนะครับมาจนทุกวันนี้ครับ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ สระตาเถนเนี่ยนะคะ มีศาลไหมคะ
สระตะเถนก็มีศาลเช่นเดียวกันนะครับก็จะอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านอีกที่หนึ่งนะครับ
อื ม เมื่อสักครู่เนี่ยน้ำพึ่งได้ไปสักการะศาลแม่ชีแล้ว
ครับ
เดี๋ยวก็จะขอโอกาสไปสักการะ ที่
สระตะเถน
ศาลตาใช่ถ้าอย่างนั้นพึ่งว่าเดี๋ยวเราไปกันเลยดีไหมคะ
ใช่ ได้ครับเดี๋ยวผมจะพาคุณน้ำผึ้งนะครับขึ้นรถรางนะครับแล้วก็ไปที่สระตะเถนกันแล้วก็จะได้ชมวิถีชีวิตของชุมชนเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ หูยได้ขึ้นรถรางด้วยอ๋อถ้างั้นไปกันเลยค่ะค่ะ
ครับ ครับ
โอ้
รถรางครับเชิญครับ
รถรางมารอรับ
<laughs> พี่ครับ
ค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะรถรางเนี้ยไว้คอยรับพวกที่มาเยือนกับนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นไว้นำเที่ยวและอีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยได้ขึ้นรถมาจำศีลอุโบสถที่วัดรถรางเนี่ยเราได้มาจากการรวมใจของชาวบ้านนะครับออกเงินคนละนิดละหน่อยมาแล้วก็ได้ประมาณ 80,000 กว่าบาท แล้วก็ของร้านค้าชุมชนช่วยอีก 80,000 กว่าบาท
ค่ะ
ก็จะเป็น2คันนี้ก็รวม 160,000 นะครับ
อ๋อมีสองคันด้วยกัน
มี2 คันนะครับถ้าคนมาเยอะเราก็จะต่อพ่วงด้านท้ายได้เลยนะครับก็คือ พ่วงนึงก็จะประมาณ60คน2พ่วงก็120คนนี่สบายสบาย อันนี้ โบสถ์หลังนี้ก็ประมาณ97ปี
ค่ะ
พร้อมๆเกือบจะพร้อมกับหมู่บ้านซึ่งหมู่บ้านเราเนี่ยมันก็จะพอ100 ปีละ โบสถ์หลังนี้ก็คือ97ปีแล้วก็จะเป็นไม้ทั้งหมด อันนี้เรามาบูรณะใหม่เมื่อปี 2555 อันนี้ก็จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่งชุมชนก็จะร่วมกันสร้างเองโดยที่ไม่ต้อง จ้างแรงงานนะครับก็จะใช้ชุมชนสร้างทั้งหมด บ้านเราเป็นหมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถี1 ใน 140ของประเทศ ในพิจิตรนี่ก็จะมีของอำเภอโพธิ์ทับช้าง นะครับแล้วก็มีที่ใส่ชีที่นี่เป็นหมู่บ้านนำร่องโอท็อปนวัดวิถี
ค่ะ
ของเราเป็นโอท็อปนวัดวิถีวัฒนธรรมเชิงเกษตร ถึงโรงสีแล้วครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก่อนจะไปสัตเถนนะครับพอดีผ่านที่โรงสีชุมชนก็เลยอยากจะ
ค่ะ ค่ะ
พาคุณพึ่งเนี่ย
ค่ะ
ชม กิจกรรมของชุมชนเราอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือโรงสีชุมชนแห่งนี้
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งโรงสีชุมชนแห่งนี้ก็ได้จากการที่เราทำประชาคม
ค่ะ
เรื่องของปัญหาการขายผลผลิตชุมชนเราข้างเราเนี่ยมันก็จะเป็นเกษตรกรซะส่วนใหญ่ซึ่งทำนากัน
ค่ะ
ทีนี้พอทำนาก็จะขายผลผลิตให้กับทางเฒ่าแก่โรงสีหมด ไม่เหลือข้าวไว้สีกินเองนะครับเราก็เลยทำประชาคมในการที่จะทราบถึงปัญหาของชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่าอยากจะได้โรงสีเพื่อมาสีข้าว
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไว้ทานกันเองก็เลยเกิดโรงสีชุมชนแห่งนี้
กระดานนี้เนี่ยนะคะ แจงอะไรคะเนี่ย ตัวเลขยุบยับไปหมดเลย
เป็นบัญชีรายรับรายจ่ายแบบเปิดเผย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลักการของกลุ่มเนี่ยการทำบัญชีก็คือเราอยากจะให้สมาชิกเนี่ยได้ทราบถึงว่ารับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่ในแต่ละวันเพื่อให้ชุมชนเขาได้เข้าใจในเรื่องการบริหารจัดการกลุ่ม
อืมอืม อืม
นะครับ
ค่ะ เป็น
ชุมชนเราถึงโรงสีที่เนี่ยถึงตั้งมาอยู่ได้ถึง 15-16 ปี
โอ้อันนี้แสดงความโปร่งใสมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี สบายใจค่ะสบายใจค่ะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะคะ
ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นศาลพ่อเถนนะครับซึ่งก็จะอยู่คู่กับศาลแม่ชีเราเมื่อกี้ที่เราไปสักการะมานะครับในส่วนของศาลพ่อเถนเนี่ยเมื่อก่อนก็จะเป็นศาลเตี้ยๆเล็กๆนักการภารโรงที่อยู่ที่เนี่ยนะครับเขาเป็นคนสร้างให้
ค่ะ
เนื่องจากว่าตอนที่เขามานอนเฝ้าโรงเรียนหรือว่าอยู่เวรเนี่ยเขาฝันว่ามีชายแก่คนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับผมขาวนุ่งขาวห่มขาวไปหาเขาที่โรงเรียน แล้วบอกให้สร้างศาลให้หน่อย เขาก็คิดว่าน่าจะเป็นพ่อเถนเขาก็ถามว่าลุงมาจากไหนเขาก็บอกว่ากูก็อยู่กับสระนี่แหละตอนสร้างศาลแกก็ไม่มีเงิน ก็ไปเชื่อวัสดุในอำเภอสามง่ามมาสร้างให้ก่อน
ค่ะ
พอสร้างเสร็จก็จะไปจ่ายตังค์ปรากฏว่ามีคนไปจ่ายให้ก่อนแล้วก็กลับมาบ้านมาถามคนในชุมชนว่าใครไปจ่ายเงินให้ทุกวันนี้ก็เลยยังไม่รู้เลยว่าใครจ่ายเงินให้เขาก็เลยอนุมานนะว่าน่าจะเป็นพ่อเถนนะครับเป็นคนไปจ่ายจากนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ในชุมชนนะครับแล้วก็ดูบริบทของหมู่บ้าน
ค่ะ
นะก็มีกลุ่มออมทรัพย์ที่จะพาไปดูอีกนะครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเชิญครับ
ได้เลยค่ะ โอ้นี่คือสัตว์ตาเถนเหรอคะ
ครับเนี่ยสระตะเถนที่เราคุยกันถึงเมื่อกี้ถึงตำนานที่มาว่ามันจะมีอีกสระหนึ่งที่อยู่ด้านทางอีกท้ายหมู่บ้านนะครับก็
โอ้ ค่ะ อืม ค่ะอันนี้จะอยู่บริเวณที่สูงกว่าเนาะ
สูงกว่าครับสูงกว่าเพราะว่าตรงนี้จะเป็นโนนเลยแล้วก็ทางด้านวัดเนี่ยจะเป็นร่องน้ำเดิม
อ๋อ ค่ะ บ่อนี้เนี่ยเขาให้ผู้คนเนี่ยมาตกปลาอะไรได้ไหมคะ
นะครับ ตรงนี้เป็นประมงหมู่บ้าน
อย่างนี้ก็ตกได้ทุกวันเลยใครจะมาตกก็ได้
ไม่ครับจะเปิดเป็นช่วง
อ่ะเหรอคะ
ปีนึงก็จะเปิดให้2 ครั้ง
อ๋อยังไงคะ
ก็จะประกาศทาง Facebook ประกาศว่าใครอยากจะตกเบ็ดวันที่เท่านั้นเท่านี้เราก็จะมาสมัครกันแล้วก็เปิดตกในวันนั้นก็เบ็ดคันนึงก็100 นะ
ค่ะ อ๋อมีคิดเงินด้วย แล้วได้รายได้ดีไหมคะ
ก็ปีนึงก็อย่างครั้งนึงก็ 20,000 กว่าบาทนะครับถ้า2
โอ
ค้รั้งก็คือ 40,000
ค่ะแล้วรายได้ตรงนั้นทางชุมชนเอามาทำอะไรคะ
คณะกรรมการหมู่บ้านก็จะเอาไปพัฒนานะครับอย่างที่เห็นเนี่ยรอบสระพวกนี้ก็จะเป็นเงินที่ได้จากการ
ค่ะ
เปิดบ่อตกปลา
อืม
นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะมีถนนหนทางตรงไหนมันชำรุดซึ่งเราไม่ต้องไป ง้อเงินของทางภาครัฐซึ่งมันต้องใช้มากแต่ถ้าเล็กๆน้อยๆเราก็จะใช้ตัวนี้พัฒนาหมู่บ้านกัน
อันนี้ก็คือโรงเรียนกลุ่มออมทรัพย์เหรอคะ
ครับ ครับอันนี้เป็นโรงเรียนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเชิญครับ
อ๋อ โอ้โห เป็นเรื่องเป็นราวที่นี่รู้สึกว่าเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะคะ
ครับที่นี่เป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านสระยายชีนะครับก็คือเป็นสถาบันการเงินแห่งหนึ่งที่เราใช้ตรงนี้เป็นจุดออมทรัพย์
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับตอนนี้มีเงินสัจจะสะสมออมทรัพย์เนี่ยอยู่ที่51ล้านกว่าบาท
โอ
นะครับ
้
ครับก็ทุกวันที่28เนี่ยก็จะมีคณะกรรมการเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับตามโต๊ะเนี่ยก็จะมานั่งรับสัจจะในวันที่28 รับตั้งแต่8โมงเช้าไปจนถึงเที่ยง
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังจากเที่ยงก็จะมีการยื่นให้กู้
อืม
นะครับผู้ที่มีความประสงค์จะกู้ก็ จะมาเขียนความต้องการว่าตัวเองจะกู้อะไรเราก็จะยึดหลักคุณธรรม5ประการนะครับซื่อสัตย์เสียสละรับผิดชอบและเห็นอกเห็นใจ
ค่ะ
ไว้วางใจกันเดือนที่แล้วนะครับก็จะมีสัจจะสะสมออมทรัพย์ต่อเดือนนะครับ
ค่ะ
600,000 กว่าบาท
อ
600,000 กืว่าบาทก็คือการออมของคนในชุมชนที่เนี่ยก็คือเดือนละ
ม
600,000 กว่าบาทจากที่กลุ่มเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันมีการจัดตั้งกลุ่มครั้งแรกเนี่ยมีเงินทุนสัจจะสะสมอยู่ที่ 2,700 เท่านั้นเอง นะครับเมื่อปีพ.ศ.
ค่ะ
2525
ที่นี่นี่เรียกว่าเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการออมให้กับ คนในชุมชนจริงๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
เดือนละ600,000เนี่ยเพิ่งถือว่าไม่ใช่เป็นจำนวนเงินที่น้อยเลยนะ
ใช่สมาชิกทั้งหมดเนี่ยอยู่ 1,400 กว่าคนในชุมชนนะครับก็บางคนก็จะออมตั้งแต่เดือนละ100
ค่ะ อืม
10,000แต่เรามีเพดานแค่10,000การออมของชุมชนเนี่ยมันจะมีวิกฤตอะไรก็แล้วแต่เมื่อปีกายออมกันแค่เดือนละ 500,000 กว่าบาท แต่ปีนี้เพิ่มจาก 500,000 เป็น 600,000 ซึ่งมันก็เป็นตัวชี้วัดได้อย่างหนึ่งว่าชุมชนของเราเนี่ยเดินมาถูกทางในเรื่องของการทำเศรษฐกิจพอเพียงพึ่งพาตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
วัดได้จากเงินออม 600,000 ที่มันเพิ่มขึ้นจาก
อืม
500,000 ครับ
ค่ะ
จากนี้เดี๋ยวเราจะไปดูต่อที่ตลาดลาวนะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งของออมทรัพย์ครับ
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือร้านค้าชุมชน
ครับเป็นศูนย์สาธิตการตลาด
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้งบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชน
อืมอืม
ซึ่งมาให้จัดตั้งเกี่ยวกับสวัสดิการคนในชุมชน
ค่ะ
นะครับก็เลยเปิดเป็นร้านค้าชุมชนซึ่ง
ค่ะ
เราก็จะมีของอุปโภคบริโภค
อืม
ส่วนหนึ่งให้กับสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกนะครับที่มาซื้อของจากร้านค้าเนี่ยหรือว่าศูนย์สาธิตเนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็จะได้เงินคืนกำไร
อืม
นะครับส่วนหนึ่งก็คือเงินปันผลซึ่งเขามีหุ้นอยู่เท่าไหร่เขาก็ได้เงินปันผล
ค่ะ
ปีนี้รู้สึกจะปันผลอยู่ที่ร้อยละ15 บาท
โหดีจังเลยได้เงินปันผลด้วยเนาะ
แล้วก็เงินคืนกำไรด้วย
โอ้ได้
ซื้อมากก็ได้คืนมาก
แล้วตรงนี้นะคะมันขยายผลไปในส่วนใดอีกบ้างคะ
ส่วนหนึ่งก็จะขยายผลไปในเรื่องของร้านค้าชุมชนหรือว่าตลาดลาวนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูตลาดลาว
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
นะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งอีกกิจกรรมที่ชุมชนเรา นำมาให้ทางสมาชิกเราเนี่ยได้เอาของมาขายนะครับเดี๋ยวไปดูตลาดลาวกันครับ
ค่ะ ค่ะดีค่ะเราไปกันเลยค่ะ
ครับผม ครับนี่เป็นตลาดลาวนะครับซึ่งเป็นร้านค้าชุมชนของเรา
ค่ะ ค่ะตลาดลาวเนี่ยนะคะเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่คะนานยังคะ
ตลาดลาวเนี่ยประมาณ18 ปีแล้ว
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
การเกิดขึ้นของตลาดลาวเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมาจาก กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตซึ่งจะมีเงินส่วนหนึ่งมาซื้อที่
ค่ะ
ซึ่งที่ตรงนี้2 ไร่นะครับเราก็จะเอาเงินตรงนั้นมาซื้อที่เพื่อ
ค่ะ
ให้ชาวบ้านเนี่ยได้นำผลผลิตซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรอย่างเงี้ยเอามาขายนะครับซึ่งแต่ละแผงที่เราคิดเนี่ยก็คิดกันราคาไม่แพง
อืม อ๋อค่ะ รายได้นี่ก็คือเขาเรียกบ้านใครบ้านมันหรือเปล่าคะนี้
รายได้ ใช่ รายได้ในส่วนหนึ่งที่เราก็จะมีคณะกรรมการของตลาดเนี่ยมาเก็บรายได้อย่างแผงขนาดเนี้ย
มีเช่าที่
เช่าที่ก็คือ20 บาทถึง 70 บาทแล้วแต่แผงเล็กแผงใหญ่
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับส่วนหนึ่งก็จะเก็บเอาไปให้คณะกรรมการผู้ที่เขาดูแลอีกส่วนหนึ่งก็จะกันไว้เพื่อเป็นทุนในการพัฒนาอย่างที่รถรางที่เราขี่ที่ผมบอกไปอ่ะก็คือได้เงินส่วนหนึ่งมาจากการเก็บค่าตลาดที่นี่นะครับ
อ๋อค่ะค่ะขายดีไหมคะขายดีไหมคะ โอ้โหน่ากินมากเลยค่ะไม้เท่าไหร่คะ ไม้ละ10 บาทไม้ละ5 บาท
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โก้แก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ผ้าลวดลายของ ลาวข้างเนี่ยนะคะ ดูสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ว่าแต่จุดเด่นของผ้าทอของลาวคลั่งเนี่ยมันคืออะไรคะ
จุดเด่นของผ้าทอลาวคั่งก็คือการใช้จก หรือว่ากวัก นะครับก็จะเป็นตีนสิ้นนะครับอยู่ที่ชายสิ้นก็จะเน้นเป็นสีแดงนะครับอันนั้นก็จะเป็นอัตลักษณ์หรือว่าเอกลักษณ์ของชุมชนลาวคั่งเราเลย
ราคาเท่าไหร่คะถ้าแบบเป็น
หมื่นขึ้น
หมื่นขึ้น
แต่ค่างานอย่างเดียว
ถ้าแบบพูดถึงว่าราคา10,000เพิ่งว่ามันก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะผู้ใหญ่เพราะเนื่องจากว่ามันใช้ฝีมือจริงๆใช่
ครับ ครับ ต้องใช้เวลา
เท่าที่น้ำพึ่งได้สัมผัสมานะคะ ชาวบ้านในชุมชนนี้เนี่ยน่ารักมากๆ มีความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนเนาะ
ชุมชนของเราตอนนี้ก็คือตื่นตัวในเรื่องของการพัฒนานะครับไม่ว่าเราจะขอความร่วมมืออะไรนะครับชุมชนก็จะให้ความร่วมมืออย่างเช่นเราขอความร่วมมือในการที่จะรวมกลุ่มรวมตัวกันพัฒนาในกิจกรรมถ้าเรามีงานสมมติว่างานสำคัญหรือว่าเทศกาลอะไรเนี่ยเราก็จะขอความร่วมมือจากชุมชนก็จะให้ความร่วมมือด้วยดีตลอดนะครับ
แล้วในการทำงานของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ เคยเจออุปสรรคหรือปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ในชุมชนผมเองเนี่ยไม่มีปัญหาหรือว่าอุปสรรคนะครับเพราะว่า เรามีผู้นำที่เขาเกษียณแล้วอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านกำนันที่เขาออกจากวาระไปแล้วเนี่ยก็ยังเป็นแบ็คคอยหนุนหลังให้เราอยู่นะครับการทำงานของเราก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา อีกอย่างหนึ่งเนี่ยชุมชนเราก็เนื่องจากว่าชุมชนเราเนี่ยเป็นชุมชนลาวคลั่ง นะครับการปกครองด้วยระบบเครือญาติหรือว่านับศักดิ์กันเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ในชุมชนของเรา นะครับมันก็เลยไม่มีปัญหาในเรื่องของการปกครอง
เหนื่อยบ้างไหมคะทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ย
เหนื่อยครับแต่ก็ไม่ท้อนะครับเพราะว่าเราเห็นความร่วมมือของชุมชนที่คอยให้กำลังใจเรา นะครับก็เหมือนกับว่ามันเป็นแรงผลักดันและอยากให้เราทำสิ่งต่างๆซึ่งมันยังทำไม่เสร็จจากรุ่นเดิมเนี่ยสานต่อให้มันรุ่ล่วงไป นะครับอันนี้เป็นแรงบันดาลใจอย่างมากกับตัวเราเองซึ่งจะทำงานในจุดนี้นะครับจุดที่จะพัฒนาหมู่บ้านของเราให้เจริญยิ่งขึ้นไปนะครับ
อดีตผู้ใหญ่เนี่ยท่านทำมาไว้ดีแล้วเราก็อยากจะทำสานต่อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ย อดีตผู้นำต่างๆเนี่ย เคยพัฒนาหมู่บ้านเราเนี่ยถ้าเรามาเป็นผู้นำต่อจากรุ่นเดิมเนี่ยเราเองก็อยากจะพัฒนาไม่ให้ดีกว่าเขาก็ต้องรักษาระดับ ของเขาไว้นะครับเพราะว่ามันจะได้ต่อยอดเข้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ แล้วในอนาคตล่ะคะผู้ใหญ่ได้มองหรือว่าได้มีการวางแผนอย่างไรเกี่ยวกับทางชุมชนของเราบ้าง
จากการที่เราได้ร่วมคุยกับเวทีของชุมชนบ่อยๆนะครับก็เรื่องที่เราจะวางอนาคตของหมู่บ้านเนี่ยก็ในเรื่องของการ ท่องเที่ยวเชิงเกษตรและก็วัฒนธรรมเนื่องจากว่า หมู่บ้านเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านเกษตรนะครับเราก็เริ่มมองว่าจุดแข็งของเราเนี่ยในเรื่องของการเกษตรและก็วัฒนธรรมเนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมโยงหรือว่าร้อยประสานกันได้เอาวัฒนธรรมกับเกษตรมาเชื่อมโยงกันแล้วก็จะนำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าชาวบ้านโอ้โหยอมรับเลยว่าเข้มแข็งจริงๆค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราวางแผนไว้ก็คือ ชุมชนเราเนี่ย มุ่งเป้าไปที่เรื่องของสุขภาพ เราก็เลยคิดว่าแผนต่อไปเนี่ยเราก็จะปรับเปลี่ยนหมู่บ้านของเราเองเนี่ยให้เป็นหมู่บ้าน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดโลก เรื่องอาหารการกินนะครับเรื่องการทำผักปลอดสาร นะครับมันก็จะเป็นที่มาของหมู่บ้าน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดโลกนะครับ
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำจะจดจำทุกคำที่พ่อให้ จะทำดีดังพ่อตลอดไป จะตั้งใจ
เครื่องดื่มสมุนไพรอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
ความพยายามในการพึ่งพาตนเองของชาวบ้านชุมชนบ้านสระยายชีโดยอาศัยความสามัคคีและการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันภายใต้การนำของผู้นำที่มีศักยภาพในการบริหารจัดการชุมชนน้ำผึ้งเชื่อมั่นว่านะคะจะทำให้ชุมชนนี้นะคะกลายเป็นชุมชนที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวนะคะที่น่าสนใจมากๆนะคะพบกับเรื่องราวที่ดีๆแบบนี้ได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้น้ำผึ้งและรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
ชุมชนแห่งนี้ก็เป็นเราข้างเกือบจะ 100% บ้านเราเป็นหมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถี1 ใน 140 ของประเทศปรับเปลี่ยนหมู่บ้านของเราเองนะให้เป็นหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดโลกเรื่องอาหารการกินนะครับเรื่องการทำผักปลอดสารเราเห็นความร่วมมือของชุมชนที่คอยให้กำลังใจเรา นะครับก็เหมือนกับว่ามันเป็นแรงผลักดันและอยากให้เราทำสิ่งต่างๆซึ่งมันยังทำไม่เสร็จจากรุ่นเดิมเนี่ยสานต่อให้มันรุ่ล่วงไป